สนับสนุนโดย Toyota Bus ทุกบริการกด 1268 โชว์รูมคุณภาพมาตรฐานบริการ กองบัญชาการตำรวจสอบสวนกลางโดยตำรวจกองกำกับการ 1 บก.ปส.เจ้าหน้าที่กรมทรัพย์สินทางปัญญากระทรวงพาณิชย์และตัวแทนผู้ปกป้องสิทธิทรัพย์สินทางปัญญาของแบรนด์สินค้าร่วมกันตรวจค้นจำนวน 10 จุดในพื้นที่ 4 จังหวัดได้แก่สงขลา สตูล ภูเก็ต ประจวบคีรีขันธ์และสามารถจับกุมผู้ต้องหาได้ทั้ง 8 รายดำเนินคดีในความผิดฐานเสนอจำหน่ายมีไว้เพื่อจำหน่ายซึ่งสินค้าที่มีเครื่องหมายการค้าปลอมเลียนแบบเครื่องหมายการค้าของบุคคลอื่น ที่ได้จดทะเบียนไว้แล้วในราชอาณาจักรตามพรบเครื่องหมายการค้า 2534 พร้อมตรวจยึดของกลางรวม 1,830 ชิ้นมูลค่าความเสียหายมากกว่า 26,509,000 บาท สินค้าประเภทกระเป๋าเครื่องประดับอุปกรณ์โทรศัพท์ที่ปลอมเครื่องหมายการค้ายี่ห้อหลุยส์วิตตอง โกยาร์ด คริสเตียนดิออร์ กุชชี่ อาดิดาส ไนกี้ ลาคอส เฮอร์เมส โค้ช ลองแชมป์ แอปเปิล รวมจำนวน 1,261 ชิ้นสินค้าประเภทบุหรี่ปลอมเลียนเครื่องหมายการค้า วกซ์ แซด จอน รวม 560 ซอง พฤติการด้วยเมื่อวันที่ 9 กุมภาพันธ์ 2566 กองบังคับการปราบปรามการกระทำผิดเกี่ยวกับอาชญากรรมทางเศรษฐกิจร่วมการประชุมหารือกับกรมทรัพย์สินทางปัญญากระทรวงพาณิชย์จนมีการบันทึกความตกลงว่าด้วยความร่วมมือปฏิบัติงานป้องกันการจำหน่ายสินค้าละเมิดทรัพย์สินทางปัญญาเพื่อปกป้องคุ้มครองพิทักษ์สิทธิ์ในทรัพย์สินทางปัญญาและให้การละเมิดทรัพย์สินทางปัญญาลดน้อยลงต่อมาตำรวจกองกำกับการ 1 บก.ปอส.ได้สืบสวนจนพบสถานที่จำหน่ายและเก็บซุกซ่อนสินค้าปลอมเครื่องหมายการค้าจำนวน 10 จุดในพื้นที่ 4 จังหวัดภาคใต้ จังหวัดสงขลา สตูล ภูเก็ต ประจวบคีรีขันธ์นำไปสู่การเปิดปฏิบัติการปราบปรามการจำหน่ายสินค้าที่ละเมิดทรัพย์สินทางปัญญาจากนั้นวันที่ 11-27 เมษายน 2568 ตำรวจกองกำกับการ 1 บก.ปอส.จึงได้บูรณาการกำลังร่วมกับเจ้าหน้าที่กรมทรัพย์สินทางปัญญา จากนั้นเมื่อวันที่ 21-27 เมษายน 2568 ตำรวจกองกำกับการ 1 บก.ปอส.จึงได้บูรณาการกำลังร่วมกับเจ้าหน้าที่กรมทรัพย์สินทางปัญญาและตัวแทนผู้ปกป้องสิทธิทรัพย์สินทางปัญญาของแบรนด์สินค้านำหมายค้นศาลเข้าตรวจค้นสถานที่กักเก็บสินค้าปลอม 6 จุด และเข้าจับกุมในความผิดซึ่งหน้าในร้านค้าที่จำหน่ายสินค้าปลอม 4 จุดรวมจำนวน 10 จุดตรวจค้นจับกุม 8 ผู้ต้องหาพร้อมตรวจยึดสินค้าประเภทสินค้ากระเป๋าเครื่องประดับอุปกรณ์โทรศัพท์บุหรี่ปลอมเครื่องหมายการค้าจำนวน 1,830 ชิ้นมูลค่าความเสียหาย 26,509,000 บาท จากการตรวจสอบสินค้าเป็นสินค้าที่ไม่ได้มาตรฐานและปลอมเครื่องหมายการค้าจึงได้ร่วมกันตรวจยึดสินค้าดังกล่าวพร้อมจับกุมบุคคลที่เป็นเจ้าของสินค้านำตัวพร้อมของกลางส่งพนักงานสอบสวนดำเนินคดีตามกฎหมาย